จะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำจุลินทรีย์ ผลไม้นะครับ เพื่อใช้ใน เล้าหมูคอกหมูนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ในการทำจุลินทรีย์ผลไม้นะครับ วันนี้เราจะใช้อะไรเป็นวัตถุดิบ แล้วก็มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ เป็นสับปะรดนะครับ สับปะรด ก็ไม่ ลูกขนาดไหนก็ได้นะครับ ที่มันสุกแล้วนะครับ มีรสชาติหวานนะครับ ก็ใช้ ในการทำ น้ำหมักผลไม้ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลือกลูกประมาณนี้นะครับ ก็ ใช้ ในการทำน้ำหมักผลไม้นะครับ นะครับวัตถุดิบ ชิ้นแรกก็เป็นสับปะรดนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบต่อมานะครับ ก็เป็น น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงก็ ที่ใช้น้ำตาลทรายแดงก็เพราะว่าน้ำตาลทรายแดงไม่มีสารฟอกขาวนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามันมีสารฟอกขาวเนี่ยอาจจะทำให้จุลินทรีย์ของเรานะไม่เป็นผลสำเร็จได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสับปะรดที่ผมหั่นแล้วนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาก็เป็น ภาชนะนะครับที่เราใช้ ใส่ สับปะรดนะครับในการหมัก นะครับอันนี้วันนี้ผม นำมา2ใบแล้วก็หนังสติ๊กหนังยางนะครับหนังยาง แล้วก็เวลาเราใส่สับปะรดลงไปในภาชนะแล้วนะครับ เราจะไม่ใช้ฝาปิดนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ กระดาษนะครับ เป็นกระดาษขาวบางแบบนี้ครับแทนนะครับ ส่วนน้องแมวก็ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> อันนี้ก็ จอมป่วนนะครับ จอมป่วน ทำไมถึงใช้สับปะรดนะครับในการทำน้ำหมักผลไม้นะครับ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่หวานนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เปลือกของสับปะรดเนี่ยครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นยีสต์ธรรมชาตินะครับเป็นยีสต์ธรรมชาติ คือถ้าเราไปศึกษาดูนะครับ ในต่างประเทศนะครับก็จะนำเปลือกของสับปะรดนะครับ ไปหมักนะครับ เป็นเครื่องดื่มนะครับ เป็นเครื่องดื่มได้นะครับ ก็จะมียีสต์ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เรามา ทำขั้นตอนในการหมักกันดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไงครับ อันนี้ผมหั่นสับปะรดไว้แล้วนะครับ เราก็นำนะครับ สับปะรดนะครับ มาชั่งนะครับชั่ง1 กิโลนะครับ สับปะรด1 กิโลใช้สับปะรด1 กิโล นะครับ อันนี้ก็ นำไปชั่ง สับปะรด1 กิโล โอเคนะครับ โอเค นะครับอันนี้ก็ประมาณเกือบจะ1 กิโลแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเอาใส่ลงไปในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค นะครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป โอเคก็มาใส่ลงไป ก็สัดส่วนที่ใช้นะครับก็คือสับปะรด1กิโลต่อน้ำตาล1กิโลนะครับ เพื่อที่จะทำจุลินทรีย์ โอเค นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้1กิโลนะครับเดี๋ยวชั่งต่อไปนะครับครึ่งกิโล โอเคนะครับมาชั่ง สับปะรดที่ เราใช้นะครับผมไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ยีสต์ ที่เปลือกมัน ออกไปจนหมดนะครับเพราะว่าที่เราหมักทั้งเปลือกเนี่ยเพราะว่า มันจะได้มียีสต์ติดอยู่นะครับแล้วก็ ช่วยในการหมักนะครับ จุลินทรีย์ของเรานะครับผม ใส่ไปเลยนะครับโอเคนี่ก็ประมาณ1กิโลนะครับ นี่ก็ได้แล้วประมาณ1กิโลนะครับ ก็ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะครับผมน้ำตาลทรายแดงนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ โอเค ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลยไม่ต้อง คนอะไรนะครับก็ใส่ ลงไปแบบนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะละลาย เองนะครับอ๋อนะครับนี่แหละผมก็เดี๋ยว กระเทาะนิดนึง โอเค <laughs> ใส่ลงไปแบบนี้นะครับเอาใส่ลงไป มันก็จะเต็มนะครับ โหลมันเล็กไปนะครับโหลเล็กไปนิดนึงนะครับโอเค ใส่ลงไปนิดกระเทาะกระเทาะกระเทาะหน่อยนะครับกระเทาะกระเทาะ กระเทาะกระเทาะหน่อย ครับโอเคโอ้ดูใส่ลงไปนะครับ นะครับโอเค ล้นแล้ว นะเราเล็ก กระโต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 นิดนึงให้มันลง โอเคนะครับโอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับทีนี้นะครับก็ นำกระดาษขาวบางนะครับที่เรา เตรียมเอาไว้นะครับ มาปิดนะครับมาปิด ภาชนะ นะครับ ปิดภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะครับโอเค โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ ปิดฝา ผลไม้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะนำผลไม้หมักของเรานะครับไป เก็บไว้นะครับอีก7วันนะครับหมักไว้อีก7วันนะครับก็สามารถที่จะนำ ไปใช้ได้นะครับ เพราะสาเหตุที่ใช้ กระดาษขาวบางนะครับเป็น ภาชนะปิด ฝานะครับเพราะว่าจะทำให้อากาศนะครับมัน ถ่ายเทนะครับเข้าไปในขวดโหลได้นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันก็ต้องการอากาศในการดำรงชีวิตอยู่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ต้อง ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ